หนูจ๊ะวันนี้เป็นวันแรกของดิวาลีย่าอยากให้หนูรับผิดชอบงานในบ้านนี้รับไปสิจ๊ะ
คุณย่าคะ ทำไมหนูต้องรับผิดชอบด้วยล่ะคะ
ย่าเหนื่อยที่ต้องรับผิดชอบแล้วน่ะสิแต่หนู จะบริหารจัดการมันได้อย่างดี ย่าคิดเอาไว้ตั้งแต่วันที่พวกหนูแต่งงานกันแล้วแค่รอเวลาที่เหมาะสมที่จะส่งมอบแล้วจะมีวันไหนดีเท่าวันดิวาลีย่าเชื่อมั่นในตัวหนู หนูเป็นเหมือนพระแม่ลักษมีประจำบ้านนี้ไม่มีใครที่จะเหมาะเท่าหนูอีกแล้วล่ะ
คุณย่าคะ หนูทำไม่ได้หรอกค่ะคุณย่า
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ
ก็เพราะว่า
ฟังนะ ย่าจะบอกอย่างสุภาพย่ามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ถ้าเธอไม่รับย่าก็จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งแทนโอเค รับไว้
มันยากมากที่จะได้แม้เพียงเศษเงินจากคุณย่าแต่คุณย่ายัดใส่มือปราเกียร์ปราเกียร์ฉลาดกว่าคุณย่ามากและฉันต้องฉลาดกว่าเพื่อให้มันเปลี่ยนมือจากปราเกียร์มาเป็นของฉัน นี่พี่คะ ฉันจัดเตรียมทุกอย่างในพิธีเรียบร้อยแล้วนะอยากมาตรวจดูไหมล่ะ
เอาสิเดี๋ยวตามไปหนูก็เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ
นี่คุณมาทำอะไรตรงหน้าผม
ฉันก็อยากจะถามแบบเดียวกัน
No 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 คุณไม่มีสิทธิ์ถามคำถามนี้เพราะคุณชอบเข้าหาผมอยู่แล้วแมวมันยังดีกว่าคุณเลยพอรู้ตัวว่าขวางทางมันก็จะหลบให้แต่คุณแทนที่จะหลบให้กลับโดดเข้าขวางอะนะแย่จริงๆ เอาละวันนี้เราจะเล่นไพ่กันคุณไม่เล่นไพ่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ช่วยอะไรหน่อยนะอย่าเฉียดไกลเข้ามาใกล้โต๊ะผมถ้าผมเห็นคุณคุณห้ามโบกมือผมเด็ดขาดผมไม่อยากให้การมองหน้าย่นๆของคุณเป็นลางร้ายเข้าใจไหม จำไว้ให้แม่นเหมือนที่นกแก้วจำล่ะรู้ไหม โอเค
เหมือนอะไรนะ
เหมือนนกแก้วไง คุณย่าทำพิธีสักการะบูชาพระแม่ลักษมีเป็นชั่วโมงหวังว่าคงไม่มีใครลุกจากโต๊ะนี้ก่อน เว้นแต่จะหมดตัวแล้วเอาแบบนี้ละกันตกลงไหมถ้ายังไม่ครบชั่วโมงก็ห้ามลุกจากที่นั่งเลยนะ
เรามาเพื่อจะเล่นไพ่เนี่ยแหละจะให้ลุกไปไหนได้ล่ะฮะ
โอเค
แต่พิธีสักการะบูชาพระแม่ลักษมีก็สำคัญนะ
ดูเหมือนวันนี้อาบีจะมั่นใจในฝีมือมากเลยนะใช่ฉันมั่นใจแล้วนายจะเห็นว่าใครคือผู้ชนะเกม นี่ตัวนำโชคของฉันอยู่ไหนเนี่ย
มานี่แล้วไงคะพี่ หวัดดีค่ะ
ไฮ
ไฮ
หายจ้ะ พวกพี่เล่นไพ่ไปเถอะฉันมีงานต้องทำมาเสร็จแล้วฉันจะกลับมา
ไม่เล่นด้วยเหรอ
ไม่ละพี่วันนี้จะขอบายโชคดีนะคะ
โอเค
ปราเกีย ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ไปนั่งข้างอาบีซี่ตรงที่ธนุยืนอยู่นะถ้าคุณย่ามาเห็นเข้าท่านก็ต้องสั่งให้ไปนั่งตรงนั้นแน่ๆ
คุณย่า เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะห้ามเคลื่อนย้ายธนุไปไหนนะคะคุณย่า
ทำไม
อันที่จริงน่ะมันมีเรื่องเล่าอยู่เบื้องหลังค่ะทุกครั้งที่อาบีเล่นไพ่ในช่วงดิวาลีน่ะเขาจะแพ้ตลอดแต่พอธนุเนี่ยสัมผัสมือเขาเขาก็จะชนะขึ้นมาทันทีเลยหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะอาบีก็จะเรียกธนุเป็นตัวนำโชคไม่ว่าจะเล่นไพ่ที่ไหนและเมื่อไหร่ก็จะต้องมีธนุมายืนข้างๆแล้วเขาก็จะชนะตลอด
นี่ไงตัวนำโชคของฉัน
โอ้เยี่ยมไปเลย
คุณย่าของเราก็รู้เรื่องนี้นะคะเพราะอย่างนี้ท่านถึงไม่พูดอะไรยังไงล่ะ
อาบีเขายังไม่เห็นโชคลาภในตัวหนูอีกเหรอฮะ หนูไม่ลองสักหน่อยละจ๊ะ
ใช่ปราเกียไม่มีใครนำโชคให้อาบีได้เท่ากับหนูอีกแล้วล่ะเนาะ
แต่คุณย่าคะ หนูว่าหนูไม่ควรเสี่ยงอะค่ะ หมายถึงถ้าเขาแพ้เพราะหนูไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็สัมผัสไพ่ในมือเขาแล้วก็เขาจะต้องโกรธหนูมากแน่ๆดีแล้วล่ะค่ะที่เขาจะชนะถ้ามีธนุอยู่ข้างๆ แทนที่จะเป็นหนู
Yes ฉันชนะเกมนี้
ก็ใช่นะ อาบีโชคไม่เข้าข้างนายตลอดไปหรอกนะ